ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
มาโคตร
หืม
อาจจะถึงเวลาแล้วแหละ
อืม ว่า
ก็ฝากแก๊งด้วยนะ
อืมได้
เดี๋ยวจะไปพักแล้วนะ
อ่ะ โอเค เดี๋ยวกลับมาไหมเนี่ย
ฝากบอกเพื่อน น่าจะไม่ได้กลับครับไม่ได้กลับ
อืม
ฝากบอกเพื่อนด้วยนะว่าผมอาจจะไม่ได้อยู่แล้ว
ได้ครับ
ฝากบอกเพื่อนด้วยถึงจะไม่ได้บอกใครว่าไอ้มาโคตรได้เรารู้แหละว่าก็ฝากบอกเพื่อน
ได้ได้เดี๋ยวผมจะดูแลที่เหลือต่อให้
ก็ฝากดูที่นี่ด้วยแล้วก็ที่ Downtown ด้วย
ฮะ อาถามได้เหรอ
ใช่ก็เดี๋ยวไปพักละ
โอเค
เดี๋ยวไปบอกสภากัน ฝากเป็นครั้งสุดท้ายหน่อยนะ ไป
ดีใจด้วยดาวด้วยดูม
พักแกงครับพักแกง
ได้
มาพักแกงครับ กินข้าวก่อนก็ได้ครับ
ดาวได้ดาได้ด่ะดาดำดาไดดะ
จะลำไม่ได้มาลำครับมาออกแกงครับ
ดาโดเด้ง
ใช่
โด ดีดีเดียวด้วยดาดอกเด้งด่ะ ไอ้ดงดูเลย
ไปแก๊งเหลือพี่ไซมอนคนเดียวใช่ไหมเนี่ย ครับ
มาออกแกงครับมาออกแกง
ครับผมจ่ายเป็นเงินหรือจ่ายเป็นเหรียญครับ
จ่ายเป็นเหรียญครับ
กิฟมาเลยครับ
ใช้กี่เหรียญครับ
10ครับ คนเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
อันนี้มีใครมายืนยันออกครับของ KyoSuay
มาโคตรครับผม
มาคนมาคน
มาโคคือคนไหนเอ่ย
ผมครับ
โอเคขออนุญาตตรวจบัตรแป๊บนะครับ
อืม ได้ครับ
โอเคครับ อันนี้ไม่ได้สลับเนื้อออกอย่างเดียวเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ครับ
โอเคขออนุญาตค้นตัวนะครับ
แจ้งให้มาโคตรอ่ะ
อันนี้ออกวอลหรือยังครับไม่ได้หรือเข้าหรือไม่ได้เข้า
อ๋อยังครับยัง
ออกวอลก่อนนะครับเดี๋ยวดึงบัตรวอดึงวอลดึงบัตรแก๊งทีเดียว เรียบร้อยแล้วบอกนะครับ
ออกแล้วครับบอกแล้วครับ
โอเคครับ
จะแท็กแก๊งกิฟต์ให้ผมเลยนะ
กดใช้บัตรให้รอบนึงครับ
อันนี้บัตรอะไรครับ
บัตรประชาชนนะครับ โอเคครับอันนี้จำลำดับได้ไหม
ลำดับอะครับมันไม่ได้อะครับ
ใช่ครับ อ๋อโอเคงั้นไม่เป็นไรครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ
ครับ เอ้ยเราสมัครยังทันอยู่ปะครับสมัคร อาวุธอะ
สมัครทันครับแต่ว่าแป๊บนึงนะคนฝ่ายสมัครอยู่หรือเปล่า เอ๊ะเขาปิดรับห้าเอ๊ะขอดูประกาศแป๊บนึงนะเขาปิด5 ทุ่มหรือปิดรับเที่ยงคืนอ่ะ สักครู่นะครับ อ๋อเขา รับถึงแค่5 ทุ่มอะครับตอนนี้เลยเวลาแล้วต้องเป็นพรุ่งนี้แล้วอะครับ2 ทุ่มถึง5 ทุ่ม
แล้วเอามีอันไหนเต็มบ้างครับ
ครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ
โอเค
มีแต่เกือบเกือบ
อัพรูปให้ดูได้ไหมครับแบบ
มีอันไหนเกือบอันไหนเกือบเต็มบ้างครับผมจะได้
รูปเซนเซจะเป็นคนอัพอะครับ
อ๋อ
พอดีว่าใช่พอดีจะเป็นฝ่ายกิจกรรมเขาเป็นคนอัพอะครับ
เออ เออมีคน
ต้องรอเขาอัปเดตครับผม
ได้ครับได้ครับ เอครับ
พรุ่งนี้นะครับ2 ทุ่มถึง5 ทุ่ม
ได้ครับดูเรื่องครับดูเรื่อง
ครับผม
ครับ เจอกันนะทุกคนเดี๋ยวผมไปพักละ
It's been a long day อ้าวใช่เหรอ
ทำงาน OC ทำงาน OC
เสียหน้าเลย
ไว้เจอกันนะเดี๋ยวผมไปขายก๋วยเตี๋ยวของเจเล่ขายละก๋วยเตี๋ยวจังๆอะไรอ่ะเดี๋ยวผมไป
ท้าย
จริง
ขายละ
สี่
จริง
จริงๆจริงๆจังๆอะไรนะผมไปขายก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละผมไปซื้อแฟรนไชส์มา
จริงจริง จริงจริงๆอร่อยกว่าจังๆไม่น่าจะอร่อย
เตรียมตัวโดนปิดปุ่มคอมได้เลย
เดือดีโดนด่า
ใช่
ป้าเดี๋ยวผมพาไปเปลี่ยนชุด
ผมลาออกไปขายก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวกิจการรุ่งเรืองผมกลับมา
ใช่ แบบนี้เลย
ไปร้านตรงแลนเขียวกัน
ให้ยากอยู่ <laughs>
พี่สิบพี่เอามันไปด้วยพี่
อ้าวมันขึ้นไม่ได้เลยเหรอไอ้เหี้ยออกแก๊ง เอาดีๆ
เปลี่ยนที่กันดูดิมา
ผมแทงไปไหมล่ะไปด้วยกันเลย
ไม่เอาไอ้เหี้ยขึ้นมา
แล้วแต่อะ
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผล เยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน Yeah.